2016 2015 จะลบไปถึงไหนนะ BCE น่าจะก่อนคริสตศักราชหรือเปล่า ใครจุดไฟ ศิลปะโบราณ เวนจา เลือดเนื้อของเรา
Mase Hasar,
ผู้คนของเรา
Mase Janas, Balhu
นานมาแล้ว เวนจาจำนวนมาก
Winja
ได้ออกเดินทาง
Washala, Tusama,
เวนจาบางคน
Winja
พบเจอกับโอโรส
Urus Baidash,
ที่เต็มไปด้วยชีวิต
Wifa Hapla,
เป็นบ้านของเวนจา
Winjai Damsha, Mabaya Gua,
แต่แล้วภัยร้ายก็มาถึง
Udam,
อูดัม
Krauhadam Yaudan, Isila,
นักรบกินเนื้อคน อิซิลา เจ้าแห่งไฟ
Haskapuris, Winjam
พวกมันนำความมืดมิดมาสู่เวนจา
Hiraguaswara, Nu, Laukas Guam,
แล้วแสงสว่างก็เข้ามา
Mash Apashkanti,
เหล่าพี่น้องเวนจาของเราที่หายไป
Winja Brashtar, Balshai
มาพร้อมกับจิตวิญญาณที่กล้าแกร่ง
Guasha, Urus
ออกตามหาโอโรส ตามหาพวกเรา
Sanshar.
Ubisoft ภูมิใจนำเสนอ อะไรข้างหลังอะ ชีด แมมมอธ เหมือนเรากำลังจะล่าแมมมอธหรือเปล่า เชี่ยไม่ได้มีตัวเดียว ตัวไหนเอาตัวไหนดีตัวนั้นใช่ปะ เล็งมาละ ยุค10,000 ปีก่อนใช้ภาษาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราตัวเมื่อกี้พูดได้ไงวะ โดดไปแล้วไม่รอเราเลย เอาให้เดินเองเหรอ ย่อไงโอเคย่อด้วย ย่องแล้วตาม ดานโซไป หน้าเรานี่คือดานโซ โอ้ยเฟรมเลยตก เชี่ย แต่แมมมอสมันไม่กินเนื้อนี่ เราไม่ยุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเรามั้ง แต่อยู่ถ้าเราต้องยุ่งกับมันเนี่ยแหละ
Mamafwaidamas,
หาแมมมอสหนุ่มที่หลงฝูงแล้วฆ่ามัน
Chadubi Dashimas, Tu Hadamas.
อ๋อภาษาอะไรวะเนี่ย
Hai.
ไป เดี๋ยว ไม่เสียงเป็นภาษาอะไรวะเนี่ย เราเดินทางหลายวันไม่ได้กินอะไรเราต้องฆ่ามันเพื่อกิน
Sanhatra, Halu Shashwalim Shalamas,
งั้นจะอดตาย
Mamaf Walmas Hahadamas, Shuta Narimas. Tar,
ไอ้ตัวเล็กอยู่นั่น
Haiwamamaf,
เตรียมตัวให้ดีทักก้า
Uchamshahdaka, No Mashwantar,
นักล่าของเราจะให้ไฟ
Purha Shitaugash.
ทำให้มันกลัว เอาให้ล่าเลยเหรอ ไปยัง ไป ได้ โอ้ยเหี้ยไฟ เฮ้ยโอ้โหมาถึงกูก็จะไฟไหม้เลย นี่กินอะไรวะ กินไปก่อน ปลาหอกไงอ่ะโอ้ยจะตาย ให้ลงไปสู้เหรอ โอ้ยอาหาเอ้ยสู้ไม่ได้ ปลาหอกยังไง เดี๋ยวหิ้วก่อน โอ้กูปลาไปแล้ว เออก็ว่าอยู่ปลาหอกไง เมาอย่างช้าเลย ค่อยปรับ เล่นล่าก่อน แล้วใช่ไหม เข้าหัวเฮ้ย พวกหายเพื่อนหาย ฆ่าเลยทักก้า ไม่มีอาวุธดิเพื่อน เดี๋ยวเก็บยังไงนะ โอ้ช่างมันก่อน ทักก้าฆ่าเลย ไม่มีอาวุธ เก็บจากหัวไม่ได้ไหมนะ โอเคได้หอกมาเฉยเลย ตาย เรียบร้อยยัง โอเค เยี่ยม เยี่ยมมากพวก
Suwan Rashtar. Suwan.
ทำได้ดี จงไปสู่สุคติ มันตายไปแล้วนี่ อะไร เสือเสือ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ไปไปถอยไป โอ้โหโดนขย้ำไปหนึ่ง อุ้ยเหี้ยเสืออะไรวะ เอาเพื่อนเราตายหมดเลยวะเนี่ยเหลืออีกคน ทำไมเราไม่สู้อ่ะ ฆ่าดิ อยากสู้อ่ะ ทาก้า ยังไง สู้หรือจะโดด โดดดิเอ้าแม่งตี โดนก่อน โอ้โหสวยซ้ำสวยซ้อนโอ้โห กี่ตลบวะเนี่ย เฮ้อเฮ้อ เมื่อกี้ intro ใช่ไหม Far Cry Primal เพื่อนเราตายไหมนะ เป็นไงบ้างพวก อย่าล้มเลิกทาก้า
Mashanchita Taka.
ตามหาโอโรสตามหาพี่น้องเบนจาของเรา
Umas Apaskante Winja Rasta.
ตาย
Ushlau Drakwash.
จงไปสู่สุคติ ให้อะไรมา ฟันเหรอ สร้างหลุมศพให้ อ่ะ
Urushanti,
โอโรสอยู่ใกล้ๆแต่เสืออยู่ไกลอยู่ใกล้กว่า
Tigri Shantir, Tachisla Dawson,
ต้องมีอาวุธ เส้นทางสู่โอโรส
Boisha Dawson.
ต้องมีธนู เอาให้หาของใช่ไหม แหลก นิดนึง ไม้แอสเดอร์ เสียงอะไรวะ ต้นกก เก็บต้นกก เก็บไม้อันเดอร์ ครบแล้วเดี๋ยวตามหาต้นกกเพิ่ม หินฉนวนหินฉนวน หินชนวน ครบแล้วหินไฟ กด I เพื่อเปิดเมนู อันนี้ ธนู แต่เรายังไม่มีลูกธนูนี่ แต่ว่าได้ธนูมาละ เราต้องคราฟก่อน กดคราฟปุ๊บยังไม่ได้เลย ทยูทุยธนูยุคหมื่นปี ช้าต้องล่า
Papuayam.
ต้องมีอาหาร
Bartigi Atradausan.
เติม การล่าให้ได้ผลเข้าไปหาเหยื่อจะช้าและกด C เพื่อย่อง กดค้าง V ใช้ Hunter Vision และไฮไลท์สัตว์และรอยเลือดรอบข้าง อย่าเข้าใกล้มากเกินไปสัตว์บางตัวจะวิ่งหนีหากมันพบเห็นคุณ กด V ใช่ไหม
We want our fakwiha.
ใช้สายตานักล่า
Salkamaga.
ระยะนี้โดนแน่ ตรงๆนี้ สวย แต่ไม่ตายอีกแล้วเหรอ ไหนอะรอยเลือดอยู่แถวนี้ใช่ไหม เคยตายแล้วหนึ่งตัว โอ้กว่าจะล่าได้แต่ละตัวโถไขมันสัตว์ เคยเจออีกแล้ว มุมบนนี้ ยิง สวย อีกดอกหนึ่งยิงไม่แน่นอน หนีก่อนเฮ้ยตามไปก่อน อ๋อยิงดอกหนึ่งตายแต่มันจะหนีไปตายเนี่ยว่ะ ไม่ตายคาที่ หายตัวหนึ่ง อันนั้นหินเนี่ยว่ะ ระยะนี้โดนแน่ เฮ้ยไม่โดนแต่มันก็ยังไม่รู้ตัว โอเคตายแน่นอน หนีไปตายที่ไหน โอเคตอนนี้ไม่โดนใช่ไหม ชำแหละแพะ ชำแหละชำแหละ
Kuspagwam.
จะมืดแล้ว
Aiskau Hawaina.
ต้องหาที่พัก หาที่พักและกองไฟ ทำอะไรวะเนี่ยนี่กองไฟกองไฟอยู่แล้วนี่ จุดไฟเลยใช่ไหม การจุดไฟแบบโบราณ แล้วก็เนื้อแพะมาย่างใช่ไหม ลูกธนู
Isu.
ไม่ใช่ของเราเหรอ
Winja dashta.
ของเวนจา
Urgi winjam saquim.
ข้าต้องตามรอยไปหาเวนจาและโอโรส
Urusimqua.
อ๋อ
Panti shastamgu.
ทางมืดข้าจะใช้กระบอง
Wajra tachichamapur baram.
เป็นคบเพลิง ต้องคราฟใช่ไหม อันไหนวะ อันนี้กระบอง เราต้องหาไม้กันหนึ่ง ไม้อยู่ข้างหน้าพอดีเลย กด F เปิดไฟฉายไม่ได้เหรอ ได้มาแล้ว มันต้องสร้างก่อน มีกระบองเหมือนจะได้สู้ ไหนอะมันเป็นคบเพลิงไงมันกระบองไง จุดไฟให้กระบองเพื่อทำเป็นคบเพลิง นะได้ละเป็นคบเพลิงแล้วทีนี้
Purshasda.
คบเพลิงเขาให้เผา ใช่ไหม
Guastru dagua.
นี่หนามต้นงิ้วเหรอ เฮ้ยอยู่ใกล้เกินไม่ได้เกือบตาย นี่ไงมีรอยเท้า อุ๊ยมันเสือเหรอ เสือหรือแพะวะ เฮ้ยเกือบตก มีทางลงไปดีให้หยุดนะ อันนี้ต้องปีนลงไหมนะ โอเค มีผู้ใช้ Hunter Vision ตรงนี้มีรอยที่ถูกล่า ตรวจค้น ไฮยีน่าหมาป่า
Pal winja guar.
ถูกฆ่าโดยเบญจาที่แข็งแกร่ง หมาป่าเนี่ยว่ะ วูฟ
Wal. Ura guar shitaugam.
หมาป่า ไฟทำให้สัตว์กลัวได้ นั่นมัน อ๋อ นั่นมันหมาป่า หมายความว่ามันจะไม่ยุ่งกับเราใช่ไหม อย่า ไฟทำให้สัตว์กลัวได้ครับ เอาเฮ้ย เอ้ย โดนขย้ำ ได้ยังไง ยุ่งกับกู ยุ่งกับกูไอ้ห่า จุดไฟเผาพื้นไว้ด้วย นินจาผู้ที่แข็งแกร่งอยู่ในถ้ำแห่งนี้ อ๋อกวัดแกว่ง กวัดแกว่ง มันกลัว มีกับดักเหรอ อ๋อวัตถุติดไฟ ไม้เนื้อแข็ง นี่ก็กองไฟ
Shah
ยังคงอุ่นอยู่
Mati.
เบญจาอยู่ไม่ไกล
Winjashanti.
อุ้ยเหี้ยทำไมน้ำยังมืดเลยอะ เดี๋ยว หมายความว่าไม่มีไฟเราแล้วใช่ไหมนะ ต้องเดินไปก่อนเจอไฟ อ๋อจุดไฟใหม่ได้ดีได้ละ เดี๋ยวมีค้างคาวด้วยเฮ้ยนั่นไง เหมือนจะตามมาเจอละจุดไฟก่อน จุดไฟไว้เกื้อไว้เผื่อ เขาค่อยขึ้นทางบนนี่ว่ะ ปีนเถาวัลย์ไป โอ้เดินผ่านน้ำ นั่นไงกว่าละ เดี๋ยวกด Q ค้างจุดไฟ จุดไฟไม่เสียอะไรใช่ไหม แค่หินมันกระท้อกันเอง โอ้ทางนี้ยังน่ากลัวเลย เฮ้ยเหมือนไฟจะดับ หนูเหรอวะ ตรงนี้มีหนูด้วยนะ นี่ไปไหน จุดไฟกำลังเซ่เหมือนเดินเจอใครอ๋อไฟริบหรี่เพราะว่าเหมือน ครบ ไม้มันเริ่มจะไหม้หมดละ ไม่ใช่ปัญหา พอมาเห็นทางก็พอ ตกลงน้ำอีกแล้ว น้ำอย่างมืดเลย ปึ๊บ โอเค นั่นตัวอะไรวะน่ะ หมูป่าเหรอหรือว่าเสือ ดูไม่ออกอะตัวใหญ่อะ สัตว์โอ้นั่นไงเสียงคำรามอย่างนี้ สัตว์กินเนื้อแน่ๆต้องว่ายไปถึงไหนอีกวะเนี่ย ถึงริมฝั่งเฮ้ยนั่นไงเป็นจา ผู้ที่แข็งแกร่ง ผมมีศพคนอื่นด้วย โอเคแต่เข้าคาสินละ ปึ๊บเจอศพปั๊บนั่นไง ใครวะเนี่ย เอาเป็นผู้หญิงด้วย อย่ามาดีมาดีเสือ เอาเสือข้างหลังอ่ะเฮ้ย กูบอกว่า เขาบอกอยู่ว่าเสือข้างหลังถอย เสือกลัวไฟเสือกลัวไฟโอ้โหแม่งเสือหาอะไรวะ วิ่ง จะบอกต้องสู้กับเสือจริงๆอ่ะ โอเคเสือเข้าช่องแคบไม่ได้ ยา ปักแกงปักแกง เกือบ เถื่อนเลย
Sakwa.
ตามมาทางนี้
Haim.
แสงสว่าง โอโรส โอโรสนี่ประเทศเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิแผ่นดินนี้ใช่ไหม
Urus.
โอโรส 10,000 ปีก่อนคงไม่มีประเทศ แล้วไม่มีภาษาด้วยแหละ
Ah,
เจ้าคือเวนจา
Rinja.
มาจากนอกโอโรส คืออะไร
Na Orospi.
Palu.
เขาเดินทางมาหลาย วันหลายคืน
Sashwarim Shalom. Takar Hasam.
ข้าชื่อทักก้า
Saila.
ไซล่า
Tigri Chawasu Ti Bayamartis.
เจ้าเสี่ยงชีวิตในถ้ำเสือ
Tikri
เสือจัดการอูดำ
Udamdaf. Udam Shaus.
ข้าต้องการหูดำ
Dausa. Utakar Ulimwana.
เอาไปทำอะไร
Aika Guasta.
เจ้ามาคนเดียวเหรอ เอาไม่ตอบอีกหญิงนะเราอะ ข้ามีที่พัก
Mi Kauha.
อาหาร
Ahatra.
มาสิ
Guama. Guama.
มาสิ โอเคได้เจ๊ กิน กินอะไร
Ada.
อาหาร เอาอะไรมาให้กิน เดี๋ยว อ๋อเบอร์รี่
Kwara Winja.
เวนจาอื่นอยู่ที่ไหน
Ul.
อูน
Udam Shaja.
หัวหน้าอุดำ
Winjadamsha.
เขาทำลายบ้านของเวนจา
Hubujarra. Udam.
อุดำ
Hal huwinja huguana.
ฆ่าเวนจาไปมากมาย ตอนนี้เวนจาทั้งหมดโดดเดี่ยว
Winja haiwa washa. Sandansha
ไร้บ้านในโอโรส
oros.
รอยเสือขย้ำเนี่ย
Tigre dansha dobo.
เสือกัดลึกมาก
Sakwim.
ให้ข้าช่วย
Ay. Walta lauba akis.
สมุนไพรสีเขียวข้างนอก
Mi barra.
เอามาให้ข้า มันเขียวทุกต้นนะเจ๊ ต้องหาสมุนไพรสีเขียวเพื่อ รักษาแผลจากเสือ
Walta lauba waida. Hatiji walmi yaka. Rauman hapi.
ตามหาสมุนไพรสีเขียว ใกล้แม่น้ำ
Walta lai waida ta.
ต้องไปหาใกล้แม่น้ำ เควสอะไรนะ บาดแผลลึก